วันนั้นเราไปให้เนี่ยห้วยร้องนาเนี่ย น้ำดำก็ดำนะเอา <coughs> เฮ้ยมาให้มาอบต <laughs> ถ้าน้ำดำก็เอาน้ำไหนมาน้ำปาดเลย น้ำเหมือนน้ำนองอะดีกว่านะดีกว่าน้ำดำๆนะ หลวงพ่อมาซื้อเลยปะ นี่ครับ นี่ครับบ้านเซี่ยว ไปซื้อชายที่หลวงพ่อมาซื้ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวน้ำไปส่งเขาอีกครับ เหลืออีก1เที่ยวนะครับ หลวงพ่อนี่ขี่รถเก๋งเลย ผมไม่มีเงินซื้อเลยเนี่ย หลวงพ่อนี่เงินเยอะจริงเลย สบายเลย นี่ครับร้านข้าวนะครับ อร่อยนะครับผมมากินประจำนะครับ ชอบสั่ง ไอ้เนื้ออะไรนะผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดหมูนะครับนี่ครับอร่อยครับ นี่ก็ร้านอะไรไม่รู้ครับยังไม่เคยมากินนะครับ นี่นะครับวัดบ้านเซี่ยวนะครับ เป็นวัดน้อยนะครับตรงนี้ครับ แต่ก่อนนั่น เขาเรียกว่าบ้านเซี่ยวนะครับคราวนี้ บ้าน เยอะครับแยกออกไปเป็นบ้านใหม่พัฒนามาครับ บ้านใหม่พัฒนาก็ยึดเอาวัด มหาธาตุนะ <laughs> วัดมหาธาตุนะครับ เรียกง่ายๆก็วัดบ้านเซี่ยวนะครับแต่ก่อนอ่ะแต่ชื่อจริงก็วัดมหาธาตุนะครับ <coughs> แล้วคราวนี้บ้านเซี่ยวก็ยังเหลือวัดน้อยอีกวัดนึงนะครับ นี่ครับ ตูบป้าเหมียว ตูบใหม่นะครับ แม่ หลังคาแดงเลยครับ เมื่อกี้เอาน้ำมาให้แกมาครับ อ่ะ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ มันก็เป็นสะแน่ว